แล้วก็มีราชภัฏนครปฐมนะครับ เทคนิคลำพูนที่เข้ามาร่วมเมื่อวานนะครับ เข้ามาสังเกตการณ์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนสรุปในจำนวนและก็ผู้เข้าร่วมงาน ในโอกาสนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ร่วม ค่อนข้างมากนะครับในปีนี้นะครับ ซึ่งเราก็พยายามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรามี 5 วิทยาเขตนะครับ เมื่ออยากไปปัตตานีเท่าไหร่นักนะครับ และเนื่องจากเรามี 5 วิทยาเขตก็ได้มาจากครับ ถ้าเรามีโอกาสในอีกเกือบ 10 ปีข้างหน้า อาจจะเป็นวิทยาเขตอื่นจากนี้นะครับก็คงจะขออะไรครับ ให้แต่ละท่านที่ แต่ละสถาบันนะครับที่มีความพร้อมนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเดิมนี้เรามักจะสลับกันระหว่างในส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค แต่เนื่องจากว่าบางครั้งอาจจะไม่นครราชสีมานะครับ แล้วก็ครั้งนี้เราก็มาที่จังหวัดสงขลาเรียนเชิญสถาบันที่มีความพร้อมนะครับ เสนอตัวในการที่จะเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปนะครับ เอาปีหน้านี่เป็นของบูรพาอยู่แล้วครับ
ถ้าบูรพาจัดเนี่ยเขาประชุมแล้วว่ากำหนดแล้วนะฮะ23 24 มกราคม 57บอกวันที่เลยฮะคือพฤหัสศุกร์
<laughs> อย่างนั้นก็คิดว่ามีความพร้อมแล้วกำหนดวันมาเสร็จนะครับ
แล้วก็ค่าลงทะเบียนบอกไม่เกิน500เขากำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
29จะได้เตรียมล่วงหน้า
ต่อไปก็จะเป็น เจ้าภาพในปี 2558 ใช่ไหมครับ ครับ